ค่าสายตาทั้งสองข้างมีความแตกต่างกันมากเกินกว่า ห้า ไดออปเตอร์ แต่ต้องการใช้เลนส์โปรเกรสซีฟมุมมองกว้าง ที่มีเทคโนโลยี balance ภาพสองตา Binocular Harmonization เคสนี้ลูกค้าเลือกเป็นเลนส์โปรเกรสซีฟรุ่น Varilux Physio จะมีเทคโนโลยีในการปรับลดทอนค่าสายตาทั้งสองข้างให้เกิดความ balance เพื่อทำให้การมองภาพมีความสมดุล เคยใช้เลนส์โปรเกรสซีฟมาหลายคู่แล้ว แต่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการสวมใส่ หากว่าลูกค้าท่านใดมีค่าสายตาทั้งสองข้างที่แตกต่างกันมากขนาดนี้ ขอแนะนำให้ใช้เป็นเลนส์โปรเกรสซีฟที่มีเทคโนโลยีในการรวมภาพสองตานะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาวัดสายตาอย่างละเอียดพร้อมทดลองเลนส์โปรเกรสซีฟทุกรุ่น ขอเชิญได้ที่ร้านแว่นตาเรติน่าทั้ง ห้า สาขา สาขาวงเวียนพระราม ห้า สาขาสนามบินน้ำ สาขาเกษตรนวมินทร์ สาขาพระรามสอง และสาขารังสิตปทุมธานี